นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆที่ญาติโยมได้กระทำไว้กับอาตมาภาพ แล้วก็ยังค้างอยู่ ยังไม่สำเร็จ ด้วยเหตุบางประการ อาตมาภาพก็ขอ ชำระ บุญกุศล ที่ญาติโยมกระทำมานั้นๆทั้งหมด ให้บริบูรณ์ โดยการให้ธรรมะเป็นทาน พระคุณของแม่พระธรณีพระคุณของเทวดาที่นำ มาให้เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ พระคุณของบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอชดใช้พระคุณ ของท่านทั้งหลายด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ที่มีต่อ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ที่จำได้จำไม่ได้ รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว อาตมาภาพก็ขอชำระ หนี้เวรหนี้กรรมเหล่านั้นโดยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะ การให้ทั้งปวง ก็โมทนา กับญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ ไป ร่วมกัน ชำระหนี้ พระพุทธเจ้า หนี้พระพุทธศาสนา หนี้แผ่นดินเมื่อวานนี้ มาเอง พูดไม่ออกจริงๆนะ เพราะไม่รู้จะพูดยังไงเลย เมื่อวานนี้นี่ นั่งอึ้งไป เพราะ ญาติโยม มากันเยอะ แล้วแต่ละญาติโยมก็มี บรรพบุรุษบรรพชนของญาติโยมมากันเยอะอีก ฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคน ที่ช่าง บอกว่าที่โรงหล่อเนี่ยเตรียมเก้าอี้ไว้ให้260ตัว ยังไม่พอ น้ำที่เตรียมเอาไว้ ก็หมดไม่มีเหลือเลย ไอศครีม ก็หมด นะก็ยังมีเหลือบ้างก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อย ทุกคน มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน มีนำทองคำมา ร่วม หล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็หล่อ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เรียกว่า ทุกคน ได้ทำบุญนะ ที่ไปกันก็บอกโอ้โหไม่เคยได้ ทำอย่างนี้เลยเพราะนี่คือ ทำทีเดียว พร้อมกัน มีแต่ นะ ได้ฟังสมมุติ หรือได้ฟังโดยรู้ อย่างสมเด็จองค์ประถมต้นอย่างเงี้ยนะ ใหญ่ แล้ว ไม่ใช่9นิ้วโยมนะดูแล้วน่าจะ23นิ้วนะ29นิ้วนะ หรือ39นิ้วนะใหญ่ พอๆกันหมดเลยทั้ง3เท่ากันหมดเลยดูแล้ว นะตั้งไว้ นะหลวงปู่เทพโลกอุดร มันก็ใหญ่ แล้วก็ พระโพธิสัตว์ นะที่เพิ่งจะสวรรคตไปนี่ก็ใหญ่ นะคือ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9ซึ่ง เรียกว่า เตรียมไว้หมดนะก็ ทางโรงหล่อก็เตรียมพระอรหันต์8ทิศไว้ แล้วก็ ลูก นิมิตก็กำลังหล่อขึ้นนะยังหล่อไม่เสร็จว่างั้น อีกวันสองวันหล่อเสร็จนะก็จะเอามาให้ก็คือในวิธีนั้นในวิธีนั้นหล่อนะหล่อ เอามาเข้าพิธีแล้ว ก็ได้ประโยชน์แล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเดี๋ยวเรามาปิดทองกันนะสำหรับลูกนิมิต9ลูก นะซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีงามนะ แล้วก็ พระศิวลี กับ พระมหากัจจายนะนะหรือหลวงพ่อโตเนาะญาติโยมนะนั่นแหละ เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งบอกนะโทรศัพท์แจ้งบอกโยม ที่โรงหล่อไปในช่างว่าสำหรับพระศิวลี กับ พระ มหากัจจายนะนะหรือสังกัจจายหรือหลวงพ่อโตที่ เข้าพิธี ในการเททองหล่อในครั้งนี้ด้วยนี่ก็ ไม่ให้ นะช่างเอาให้ใครนะว่างี้เอาไว้ก่อนเอาไว้แหละเดี๋ยวจะให้เอามาที่นี่เลย ให้เอามาที่ พระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยนะที่ ก็จะ บูชามาไว้เอง นะจากนั้น เดี๋ยวดูราคาก่อนเนี่ยจบนะ หลวงพ่อโตหรือ พระมหาสังกัจจายนะที่โยมเห็นวันนั้นนะที่ทำพิธีหล่อแล้วก็ พระศิวลี นะญาติโยมจะได้ใคร นะจะทำบุญพระศิวลี นะซึ่งเลิศโดยลาภ ใครจะทำบุญ พระ มหากัจจายนะหรือหลวงพ่อโต นี่ก็เลิศด้วยความสำเร็จนะสำเร็จ หลายๆอย่าง ฉะนั้น ญาติโยมก็ นะ คอย ร่วมกันทำหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพเลยนี่เดี๋ยวอาตมาถามช่างก่อนว่า นะจะ บูชา ท่านมาเท่าไหร่พอดีช่างเพิ่งตื่นนอนเมื่อเช้านี้ก็โทรว่าโยม อย่าให้ใครไปนะสำหรับพระศิวลีที่เข้าพิธี แล้วก็หลวงพ่อโตหรือพระมหากัจจายนะที่เข้าพิธีอย่าให้ใครนะ จองไว้ก่อนให้เอามาที่นี่เลย นะเดี๋ยวก็ เพราะว่า นะ ได้เข้าพิธีแล้วนะเลิศนะ ก็นี่ญาติโยมนะเราก็ได้ร่วมพิธีที่ใหญ่จริงๆนะใหญ่โดย ไม่ใช่พบใหญ่โดยเรานะญาติโยมใหญ่โดย ทั้งสามองค์นะก็คือ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถ มหามงคลบพิตรเนี่ยนะองค์ปฐมนะสมเด็จองค์ปฐมต้นเลยนะนี่ใหญ่ ใหญ่โดยบารมีแล้วเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดร นี่ก็ใหญ่ นะด้วย ท่านเป็นผู้นำ พระพุทธศาสนามาเยี่ยม ดินแดนสุวรรณภูมิพร้อมกับ พระโสณเถระ แล้ว อีกองค์หนึ่งที่ใหญ่ก็คือ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งพระองค์ ทรง ทศพิธราชธรรม ทรงธรรม แล้วก็ทรงมี พระคุณ ต่อ ปวงประชาราษฎร หรือต่อแผ่นดินสยาม อย่าง หาคำมาอธิบายไม่ได้นะ เพราะ ตลอด70พระพรรษา หรือในช่วงต่ออายุ ประเทศไทยมาเนี่ย พอตาม ตำราเขาบอกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยนะรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีอายุอยู่150 ปี ถ้าต่ออายุมาได้ก็ได้อีก84 ปี ก็มาหมดพอดีกับพระองค์ท่านนะที่ ปีพุทธศักราช 2559 นะต่อไปก็จะเป็นยุคชาวศิวิไลเนี่ยนะรัชกาลที่10นะคือ เนี่ย ถึงยุค ปี 60 เนี่ยนะก็ปีใหม่ละหรือว่าใหม่เริ่มใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามา ฉะนั้น ทุกอย่างญาติโยมนะ ไม่ใช่ว่า เราจะได้โอกาส ชำระหนี้ พระพุทธศาสนาหนี้พุทธเจ้าหนี้แผ่นดินอย่างนี้ ได้ง่ายนะ ซึ่ง ไม่ใช่ง่ายเลย นะถ้า ผู้ที่ เข้าใจ เรื่องราวเกี่ยวกับ สมเด็จนะองค์ประถมต้นเนี่ยนะองค์ประถมเนี่ย แล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดร หรือแม้แต่พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะ ทุกอย่างล้วนแต่ ไม่ใช่ว่าจะรับ ได้ง่ายๆนะแต่ ก็ด้วย พวกเรา นะได้มา ทำหน้าที่ชำระหนี้ ให้กับตัวเราเอง และบรรพบุรุษบรรพชน ในครั้งนี้จึง เป็น มหากุศล อย่างสูงสุด อย่างแรงกล้า นะที่เกิดขึ้น ฉะนั้น ก็ ให้ญาติโยมนะร่วมอนุโมทนากันนะ ในบุญกุศล คือในการที่ญาติโยมทุกๆคนนะ ไม่ใช่อาตมานะ ทุกๆคนญาติโยมทุกคนช่วยกันสละทรัพย์ ชำระหนี้พระพุทธศาสนา หนี้พุทธเจ้าหนี้แผ่นดินด้วยการเททองหล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะซึ่งอาตมาเองก็เป็นสะพานบุญ นะเป็นผู้รับหน้าที่ เป็นสะพานบุญ ให้ญาติโยมได้เชื่อมต่อ โดยแนะนำญาติโยม ให้เชื่อมต่อบุญกุศลของญาติโยมไปถึง บรรพบุรุษบรรพชน ของแต่ละบุคคล นะฉะนั้น วันนั้นอาตมาเลยพูดไม่ออกเลย นะวันที่5เนี่ยที่ผ่านมาพูดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไร เพราะ ญาติโยม เดินทางไปกันนะ อย่างพอดีพอดีนะคือเรียกว่า ไม่มากจนเกินไปนะไม่น้อยเกินไปละญาติโยมเพราะว่า ถ้าน้อยเกินไปเรียกว่าขาด ถ้ามากเกินไปก็ ทำให้ มันแตกนะ <laughs> มันเยอะเกินนี่พอดีพอดีคือเรียกว่าเกินมา พอรับได้นะหมายถึงว่า รถก็เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่ารถบัส2 คันไม่พอ ต้องเติมรถตู้อีกนะ โยมก็เลย ต้องลงมาถอยมาบ้าง นะมารอขึ้นรถตู้กว่าจะได้ไปก็ขรุขระบ้างนะ ก็ แย่งกันนั่งอะเนาะญาติโยมรถมัน อย่างเงี้ยมันมีบ้างนะก็เรียกว่ามันพอดีพอดีนะมันไม่ถึงกับว่า ไม่ได้นะทำพอดีพอดีได้คือเรียกว่าแก้ไขหน่อยนึงนะปรับปรุงหน่อยนึงไม่ใช่ว่า มันน้อยเกิน นะ แต่นี่เรามันเกือบจะพอดีอ่ะนะเกือบจะพอดีหมายถึงเต็มแล้วแต่มันก็มีล้นมาบ้างนะล้นมาพอดีเรียกว่าพอเหมาะ พอได้ พอควร นะแต่มาพูดไม่ออกนะญาติโยมเมื่อวานนี้ เลยได้ญาติโยมร่วมนะช่วยพูดกันแทนนะ อธิบายแทน ทำยังไงได้ญาติโยมนะมัน นะ พลังเยอะ นะอาตมาเองก็เหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยหมดแรงนั่งรถไป นะไปนั่ง นะแอบอยู่ที่ ห้องรับรองนะข้างใน ญาติโยมก็ไปหาไปทำบุญกัน นะกว่าจะมีกำลังออกมาโอ้ญาติโยม โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะแล้วก็ขอให้ ญาติโยมนะที่เจ็บป่วยเจ็บอะไรอยู่ก็ ขอให้หายนะขอให้แข็งแรง มีพละกำลังเข้มแข็งแข็งแรง มีปัญหาอะไรติดขัดอยู่ก็ขอให้มาลายหมดไป นะความทุกข์ต่างๆก็ขอให้ พินาศไป ความกลัวภัยอันตรายต่างๆก็ให้มันหมดไป แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ให้พินาศสิ้นไปนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้ พุทธเจ้า28พระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตรนะญาติโยม นะซึ่งสำคัญก็คือเรือสุพรรณหงส์นี้แหละญาติโยมจะเป็นที่ประทับ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเรา นะเป็นราชพาหนะของพระองค์นะเรียกว่าเป็น นะเหมือนกับ มรดกเลยล่ะญาติโยมเพราะว่า พระองค์จะต้องประทับนั่งบนเรือสุพรรณหงส์นี้ เป็นมรดก ให้ทุกคนได้เห็นว่าพระองค์ ทรง กฐินนะทางชลมาศนะทุกๆปีนะ สำคัญอย่างนี้ญาติโยมสำหรับเรือสุพรรณหงส์นะแล้วก็ นะติดต่อร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ญาติโยม ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน นมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนางใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธ วันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18 วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นที่เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาทวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะขอญาติโยม ทุกๆคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร